เตรียมตัวนะคะ ทุกคนบอกเลยว่า
คืนวันเพ็ญ คืนวันพระจันทร์เต็มดวง
ตรงกับวันลอยกระทงด้วยนะคะ เป็นวันเปิดประตูการเงินค่ะ ใครที่อยากได้เงินทองนะคะ ให้สวดคาถาดังต่อไปนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ จุดธูปห้าสิบหกดอกกลางแจ้งทำได้ถึงตอนกลางคืนเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมค่ะบอกเลยเปิดกระเป๋าเงินรับโชครับทรัพย์ไว้เลยค่ะ เทียนแดงนะคะและจุดธูปสีดำค่ะ ดอกบัวหรือว่าดอกดาวเรืองก็ได้ค่ะกำยานหนึ่งดอกน้ำแดงหรือว่าน้ำเขียวและน้ำเปล่าค่ะ ให้สวดคาถาเปิดดวงชะตาตั้งนะโมสามจบและกล่าวว่าพระพุทธังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีณเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยนะโมพุทธายะ และให้สวดคาถาปุณณจันโทวิชานันเตวิสุทธิสาวโกวโรพุทโธสัมธัมมรังสีมุนโนมัทธเกสุกังสวดเก้าจบและตั้งอธิษฐานจิตขอพรจากพระจันทร์เลยนะคะทุกคนหากว่าใครนะคะทำไปแล้วและอยากให้ครูบาอาจารย์นะคะของบ้านโครวยหนุนดวงชะตาเปิดอำนาจวาสนามหาเศรษฐีนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆสามารถฝากรายชื่อรายบุคคลซึ่งเราทำให้นะคะไม่ว่าจะเป็นการจุดเทียนการสวดเปิดดวงนะคะและการเสริมบารมีเศรษฐีค่ะใครอยากฝากรายชื่อรายบุคคลแบบนี้สามารถทักแอดมินบ้านโครวยได้เลยค่ะสาธุค่ะ